การนั่งม้า และการส่งตัวไปกับม้า หรือที่เรียกว่าใส่เอว ถ้าเป็นการนั่งและการส่งตัวเป็นธรรมชาติ ท่าทางจะออกมาสวยมาก เด็กน้อยคนนี้ยังขี่ม้าไม่เป็นนะครับ วันนี้เพิ่งมาเรียนขี่ม้าเป็นวันแรก แล้วเป็นเด็กอายุ 4 ขวบเองครับ 4 ขวบเอง แต่ว่าพอได้ฝึกนั่งหลังม้าสักพักหนึ่ง แล้วก็ผมให้มานั่งม้าถัง ปรากฏว่าเขานั่งเป็นธรรมชาติมากนะครับ นั่งเป็นธรรมชาติ แล้วท่าทางสวยงาม การนั่งม้าสวยงามคืออะไร การนั่งม้าสวยงามคือตัวตรง ส้นเท้า ตะโพกกับใบหูนะครับ เป็นอยู่แนวเป็นเส้นตรง ตัวหัวตั้งอยู่ในแนวดิ่งนะครับ ลักษณะการใส่เอวของเขาก็ใส่ไปโดยที่ส่งตัวหรือส่งเฉพาะส่วนเอวไปข้างหน้าและดึงกลับหลัง อันนี้คือลักษณะการนั่งที่เป็นธรรมชาติและการใส่เอวที่เป็นธรรมชาตินะครับ ผมพยายามหาคลิปวิดีโอที่เป็นลักษณะนี้มานานแล้วหาเพิ่งได้วันนี้นะครับ ตอนที่เรียนขี่ม้าใหม่ๆ เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว มีหนังสือภาษาอังกฤษเล่มแรก เขาเอารูปเด็กมาลงนะครับ ว่าเด็กนั่งเป็นธรรมชาติแล้วสวยงามยังไง วันนี้เราเพิ่งจะได้รูปของจริง